ศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่สิบสอง ในฐานะที่เป็นศิษย์ซื่อบื้อคนเดียวในสำนักชิงหยางเป็นครั้งแรกที่ไปวีรู้สึกถูกอัจฉริยะทำร้ายนิ่งอึ้งไปสักพักจนกระทั่งถูกอวินเจียวลากมายังที่โต๊ะกินข้าวเขาก็ยังคงไม่ได้สติ ถึงแม้ชิงหยางของพวกเขามีอัจฉริยะเป็นเรื่องที่ดีแต่นี่มันทำร้ายกันเกินไปแล้ว ห้าวันแค่ห้าวันไม่ใช่ห้าเดือนไม่ใช่ห้าปียิ่งไม่ใช่สิบปีนางใช้เวลาแค่ห้าวันก็สามารถซึมซับคาถาเสวียนซินได้ทั้งเล่มนี่นางไม่ใช่แค่อัจฉริยะเท่านั้นแต่เป็นลูกสาวของธรรมแห่งสวรรค์แล้ว ไม่รู้ว่าตอนที่นางเริ่มฝึกฝนอย่างจริงจังจะรวดเร็วขนาดไหนไปวีมองไปยังอวินเจียวด้วยสายตาอิจฉาอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามเจ้าจะเริ่มฝึกฝนเมื่อไรอวินเจียวตะลึงก่อนจะนึกอะไรขึ้นได้วางถ้วยในมือลงข้ายังมีคำถามสำคัญอีกหนึ่งคำถามที่ยังไม่เข้าใจเท่าใด อยากจะถามท่านว่ารู้หรือไม่ อะไรอะไรไปวีอึ้งก่อนที่จะถามอย่างตื่นเต้น นางยังมีคำถามที่ยังไม่เข้าใจความมั่นใจของเขากลับขึ้นมาเล็กน้อยคำถามอะไรถามมามาข้าจะตอบอย่างไม่กักห้าห้า ข้าศึกษาวิชาพื้นฐานในหอเก็บตำรามาบางส่วนตำราพวกนี้ถึงแม้จะแตกต่างกันแต่โดยรวมแล้วพูดถึงการฝึกฝนด้วยพลังลมปราณไม่ว่าจะเป็นการวาดยันต์ทำยาปราบมารล้วนเป็นเช่นนี้ สิ่งสำคัญที่ต้องใช้คือพลังลมปราณ อืมถูกต้องชายแก่พยักหน้าการฝึกฝนพลังลมปราณทำให้คนหลุดจากกายเนื้อหลุดพ้นทางโลก มันเป็นพื้นฐานของการฝึกวิชาแห่งเสวียนเหมิน นั่นก็หมายความว่าการฝึกฝนวิชาที่พวกท่านว่าต้องใช้การควบคุมวิธีการใช้พลังลมปราณอย่างสมเหตุสมผลด้วยหลายวิธีหรือเรียกว่าการเกิดการตอบสนองที่ผิดปกติภายใต้เงื่อนไขต่างๆจากการควบคุมพลังลมปราณ เออใช่มั้งถึงแม้จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่รู้สึกเหมือนที่พูดก็ไม่ผิด งั้นข้ามีคำถามอวินเจียวนั่งตัวตรงก่อนจะเอ่ยด้วยสีหน้าจริงจังพลังลมปราณที่ว่าเป็นพลังงานอะไร วิธีการแสดงออกเป็นแบบไหนสภาพแวดล้อมและหลักการในการเกิดคืออะไร ฮะ ดูจากคำอธิบายจากตำราแล้ว ในเมื่อมันสามารถเปลี่ยนโครงสร้างของร่างกายคนงั้นก็แสดงว่าพลังงานพวกนี้มีรูปแบบที่หลากหลายและมีความไม่แน่นอนอย่างมาก อีกทั้งยังเปลี่ยนแปลงได้ง่าย งั้นทำไมเมื่อเอามันเข้าสู่ร่างกายก็สามารถทำให้ร่างกายเกิดปฏิกิริยาตอบสนองอย่างดีทำให้ร่างกายแข็งแรงได้พอแยกออกมากลับเกิดปฏิกิริยาแบบร้ายกลายเป็นการโจมตีได้นี่มันเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของคนหรือไม่ เจ้าพูดอะไรอยู่ จากตำราพวกนั้นล้วนบอกว่าขั้นแรกของการฝึกฝนคือการซึมซับพลังลมปราณจากฟ้าดิน แต่ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าซึมซับที่ไหน วัตถุนั้นมีอยู่โดยทั่วไปเหมือนกับอากาศหรือไม่ ถ้ามันมีอยู่ทั่วไปเหมือนกับอากาศ งั้นมันถือเป็นไฮโดรเจนออกซิเจนไนโตรเจนหรือว่าสารอื่นๆตามที่ข้าเข้าใจ มันถือเป็นสารอีกประเภทหนึ่งที่แตกต่างจากสารพวกนี้แต่ปัญหาคือถ้าเกิดว่ามันมีอยู่ทุกที่ทำไมถึงต้องใช้วิชาเฉพาะถึงจะซึมซับสารเหล่านี้ได้แต่อากาศคนกลับหายใจเข้าได้ทุกเวลาการมีชีวิตของคนต้องอาศัยออกซิเจนเป็นหลัก แต่สารอื่นๆก็ยังคงเข้าสู่ร่างกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วพลังพวกนี้หลบหลีกการหายใจเข้าของคนได้ยังไงกัน หรือว่าร่างกายคนมีการทำงานที่ต่อต้านสารพวกนี้อัตโนมัติแล้วเรื่องการฝึกฝนวิชา ก็เพื่อปิดการทำงานนี้ สำหรับจุดนี้ข้าก็ยังไม่เข้าใจสักทีท่านอธิบายให้ข้าฟังได้ไหม ไปวีในหัวเต็มไปด้วยคำถามมากมายเขาคือใครเขาอยู่ที่ไหนเมื่อกี้เขาได้ยินอะไร อวินเจียวรออย่างเงียบๆเป็นเวลาห้านาทีแต่กลับเห็นอีกฝ่ายอ้าปากกว้างนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้เมื่อไม่ได้คำตอบจากเขาสักทีสายตาฉายแววผิดหวังถอนหายใจเฮือกหนึ่งช่างเถอะเงยหน้ามองไปยังเจดีย์สูงที่อยู่ไม่ไกลนักข้าไปถามอาจารย์ปู่ดีกว่าเขาน่าจะรู้ พูดจบก็ลุกขึ้นยืนอีกทั้งยังเดินไปที่ตู้ด้านข้างหยิบตำราหนามาหนึ่งปึกคิดไปคิดมาหยิบถ้วยน้ำแกงไก่ที่ยังไม่ได้กินแล้วหันหลังเดินออกจากประตูไปจะไปมือเปล่าคงไม่ดี ตาชายแก่ยังไม่ทันได้สติสักพักมองกระดูกไก่ที่กินเหลืออยู่ตรงหน้าถึงได้ดึงสติกลับมาได้ก่อนจะวิ่งตามออกไป เดี๋ยวเจ้าหนูอย่างน้อยก็เหลือน้ำแกงให้ข้าสักถ้วยสิข้ายังไม่ได้กินเลยนะ ไปวิวิ่งตามนางมายังชั้นบนของเจดีย์แต่ก็ไม่ทันการอวินเจียววางน้ำแกงกระดูกไก่แสนหอมถ้วยนั้นไว้บนโต๊ะบูชาเรียบร้อยแล้วเขาได้ยินเสียงประท้วงอย่างหนักมาจากท้องของตัวเอง ก่อนที่จะดึงแขนอวินเจียวพร้อมเอ่ยเจ้าหนูเจ้าทำอะไรคนอื่นล้วนบูชาด้วยควันธูปมีที่ไหนที่บูชาอาจารย์ปู่ด้วยน้ำแกงถ้ามันเปื้อนขี้เถ้าน่าเสียดายแย่อวินเจียวตะลึงก่อนจะมองถ้วยน้ำแกงที่วางอยู่บนโต๊ะบูชาถ้วยนี้ไม่ได้เหรอแต่ว่าไม่มีไก่แล้ว ชายแก่เอ่ยต่อนี่เป็นเรื่องการฝึกฝนปกติแล้วต้องซึมซับด้วยตนเอง สิ่งที่คนอื่นสอนล้วนมีขีดจำกัดหากเจ้ามีคำถามจริงอย่างมากเมื่อเจ้าศึกษาสำเร็จแล้ว ข้าจะพาเจ้าไปเยี่ยมเยียนอาจารย์อีกหลายท่านให้คนพวกนั้นดูว่าชิงหยางมีอัจฉริยะแบบไหนอืมเขาไม่ได้จะอวดแต่อย่างใดเจ้าอย่าเห็นว่าในอารามนี้มีแค่ข้าคนเดียวแต่ข้าก็ยังมีเพื่อนเก่าแก่อีกหลายคนในเสวียนเหมือนเหมือนกัน เพื่อนที่แม้แต่ผีร้ายยังมองไม่เห็นเหรออวินเจียวถาม ฉึบ ไปวิถูกมีดปักที่หน้าอกอีกครั้งอย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมเปิดตาทิพย์แล้วเก่งกาจมากหรือไง ข้าพูดจริงๆนะไปวิมองน้ำแกงด้วยสายตาอาวรณ์กลืนน้ำลายเบาๆคิดแค่อยากจะรีบยกน้ำแกงถ้วยนั้นกลับไปอีกทั้งเจ้าได้เจออาจารย์ปู่ก็ถือว่าเป็นวาสนาอันยิ่งใหญ่แล้ว เมื่อไม่กี่วันก่อนท่านเพิ่งปรากฏตัวถึงแม้ท่านจะให้ความสำคัญกับเจ้าแค่ไหนก็คงไม่ลงมาจากสวรรค์อีกรอบหรอก ลงจากสวรรค์อวินเจียวมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาดไม่สนใจเขาและคุกเข่าลงไปพร้อมเอ่ยอย่างเสียงดังอาจารย์ปู่ศิษย์มีเรื่องขอชี้แนะ ก็บอกแล้วว่าอาจารย์ปู่ไม่ เรื่องใดเขาพูดยังไม่ทันจบบนโต๊ะบูชานั้นก็มีแสงสว่างออกมาก่อนที่ร่างสีขาวจะปรากฏขึ้นในทันตาใบหน้าที่งดงามนั้นปรากฏความงงงวยมองตรงไปยังอวินเจียวที่อยู่บนพื้น ไปวีแม่เอ้ยอาจารย์ปู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าเนี่ย อาจารย์ปู่ลอยมาทางอวินเจียวโดยตรงสายตาไม่แม้แต่จะมองไปวี อาจารย์ปู่คาถาเสวียนซินเล่มนั้นข้าอ่านจบแล้วอวินเจียวเอ่ย อาจารย์ปู่ที่ลอยอยู่กลางอากาศตะลึงไปสักพักดวงตาฉายแววประหลาดใจแต่นาทีถัดมาก็พยักหน้าด้วยความชื่นชมอืมไม่เลวเขาดูคนไม่ผิดจริงๆในใจกำลังคิดว่าหรือจะให้ไปอีกหลายเล่มแต่ทันใดนั้นกลับเห็นอวินเจียวยกตำราหนาขึ้นมาหนึ่งปึกวางที่เข่าทีละเล่มพลางวางพลางอธิบายอย่างจริงจัง อาจารย์ปู่นี่เป็น รายงานการศึกษาของข้านี่เป็นหลักการวิชาที่ข้าสรุปนี่เป็นรายงานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการขยายของคาถาเสวียนแล้วก็การอธิบายอย่างละเอียดของคาถาเสวียนข้าไม่รู้ว่าที่ข้าเข้าใจถูกหรือไม่เพราะฉะนั้นในนี้ยังแนบคำถามเกี่ยวกับคำศัพท์เฉพาะเกี่ยวกับพลังลมปราณจุดตันเถียนห้าธาตุที่ข้าไม่เข้าใจหวังให้ท่านช่วยตอบข้อสงสัยของข้าที พูดจบก็ยกตำราหนาปึกนั้นยืนขึ้นมาก่อนที่จะยัดใส่มือคนตรงข้าม เยี่ยวที่ถูกศิษย์หลานยัดตำราใส่มือ ไปวีที่มองการกระทำอย่างอึ้งๆศิษย์หลานข้าระวังอย่าหลงผิดตอนที่สิบสาม เยี่ยวรู้สึกศิษย์หลานที่เพิ่งรับเข้ามามีความแปลกประหลาดเล็กน้อยเขาหลับไหลเป็นเวลานานจนตัวเองยังจำไม่ได้อาศัยอยู่ในป้ายนี้ไม่รู้กี่ปีแล้วเมื่อตื่นขึ้นมาก็พบว่าภายในสำนักชิงหยางแห่งนี้เหลือแค่เจ้าศิษย์ซื่อบื้อคนเดียว เขาเป็นคนรักความสงบไม่ค่อยจะสนใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นภายในอารามเพราะฉะนั้นแต่ก่อนอารามจะเป็นอย่างไรเขาก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจแต่ถึงกระนี้เขาก็ยังมั่นใจว่าไปวีเป็นศิษย์ที่โง่เขลาที่สุดในสำนัก พรสวรรค์ย่ำแย่สมองยังไม่ดี แต่ละวันพูดแต่จะพัฒนาสำนักชิงหยางไม่เคยรู้สึกถึงการมีอยู่ของเขาแม้แต่น้อยเจ้านี่ดิ้นรนฝึกฝนเป็นเวลานับหลายสิบปีอย่าว่าแต่ตาทิพย์แม้แต่ตาหยินอย่างยัดงอเปิดไม่ได้เลยขนาดตัวเขาเองยังรู้สึกว่าสำนักชิงหยางคงจะล่มสลายในเร็ววันเป็นแน่หากไม่ใช่ว่าเห็นแก่จิตใจที่ศรัทธาธูปสามดอกตั้งแต่เช้าถึงเย็นไม่เคยขาดเขาเองก็อยากจะไล่ให้ออกจากสำนักไป ดังนั้นเมื่อตอนที่ไปวิพาสิทธิ์หลานนำอวินเจียวมาทำให้เขาเห็นความแตกต่างราวฟ้ากับดินจากเดิมที่น่าเบื่อจนอยากจะหลับต่อก็เกิดความตื่นเต้นและสนใจขึ้นมาทันทีเขาเลยมอบคาถาให้นางหนึ่งเล่มตามความเคยชิน เยี่ยวไม่รู้สึกเป็นเรื่องใหญ่อะไรเพราะที่ผ่านมาเขาก็ทำเช่นนี้กับคนที่มาเยี่ยมเยือนเขาแน่นอนว่านอกจากศิษย์ซื่อบื้อคนนั้นเพราะว่าเจ้านั่นมองไม่เห็นเขาแม้แต่น้อย อีกทั้งในหลายวันนี้ยังลงมือคัดอีกหนึ่งเล่มเผื่อว่าจะเจอคนที่มาเยี่ยมเยือนอีกเขาก็จะได้มอบให้ได้สุดท้ายเวลาผ่านไปแค่ห้าวันศิษย์หลานคนนั้นก็กลับมาอีกรอบ เดิมเขาคิดว่านางยังเด็กเพิ่งเริ่มฝึกฝนทางเต๋าข้างกายก็มีเพียงเจ้าศิษย์ซื่อบื้อคนเดียว ไม่สามารถซึมซับคาถาเสวียนซินได้และก็ไม่มีคนไขปัญหาให้ได้ถึงแม้จะลำบากใจแต่ก็ต้องขอให้เขาช่วยเหลือก็เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นเขาถึงจะปรากฏตัวพร้อมเอ่ยถามอืมไม่ใช่เพราะเบื่ออย่างแน่นอน แต่ใครจะไปรู้ว่านางมีคำถามจริงๆอีกทั้งคำถามยังไม่น้อยและยัดตำราให้เขาห้าเล่มนอกจากคาถาเสวียนซินเล่มนั้นแล้วอีกสี่เล่มที่เหลือล้วนหนักว่าเท่าเพียงแค่ใช้จิตกวาดไปเขาก็เข้าใจในทันทีว่าในตำรานั้นพูดถึงอะไร ในตำรานั้นเขียนเต็มไปด้วยความเข้าใจเกี่ยวกับคาถาอีกทั้งยังมีการอธิบายอย่างละเอียดในแต่ละคำรวมไปถึงยังมีการปรับปรุงเล็กน้อยให้คาถาให้ดีขึ้นด้วยเขาลองปฏิบัติดูถึงแม้จะยังดูอ่อนหัดแต่ก็ถือว่าใช้ได้ เยี่ยวตะลึงไปสักพักไม่รู้ควรพูดอะไรดีถ่ายทอดวิชามาเป็นเวลานานขนาดนี้นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนให้ของขวัญเขากลับแล้วยังเป็นของขวัญที่หนาราวหนึ่งปึก ส่วนศิษย์หลานที่วางของขวัญลงแล้วเอ่ยต่อว่าอาจารย์ปู่ค่อยๆตรวจข้าจะรอคำตอบของท่านพูดจบก็เดินหันหลังกลับลงไปด้านล่างราวกับไม่รีบร้อนเหลือเพียงแต่น้ำแกงร้อนๆหนึ่งถ้วย เยี่ยวถือตำราอยู่หนึ่งปึก ถ่ายทอดวิชามานานขนาดนี้เป็นครั้งแรกที่มีคนให้การบ้านเขาอีกทั้งยังเป็นแบบที่จัดเรียงเป็นตำราด้วยเยี่ยวอยากจะบอกว่าศิษย์หลานรุ่นนี้สอนยากจัง เขากวาดตาดูคำถามของศิษย์หลานอย่างละเอียด พบว่านางอธิบายคาถาที่มีความลึกล้ำนั้นอย่างละเอียดระบุไว้ได้อย่างชัดเจนเข้าใจง่ายกว่าที่เขาเขียนไว้เสียอีกตำราเล่มนี้เอาออกมาศิษย์ที่โง่เขลาแค่ไหนก็สามารถเริ่มฝึกฝนได้อย่างแน่นอนแต่แปลกตรงที่นางกลับไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานและหลักการทั่วไปเลยแม้แต่น้อยในคำถามนั้นเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มีมากกว่าครึ่ง ส่วนคำถามที่ถามออกมานั้นมันทำให้เขาอ่านไม่เข้าใจ เยี่ยวกวาดตามองรอบหนึ่งก่อนจะเก็บตำรากองนั้นไปช่างเป็นศิษย์หลานที่แปลกประหลาดพลางคิดวิธีการไขปัญหาของนางและถอยกลับเข้าไปยังป้ายบูชาแต่ดันหันไปเห็นถ้วยน้ำแกงที่ยังมีไอร้อนอยู่บนโต๊ะคิ้วขมวดเข้าหากันเล็กน้อย ปกติบูชาเทพเจ้าล้วนใช้เทียนเพราะว่าควันจากธูปเทียนเป็นแหล่งรวมพลังความศรัทธาของคนที่บูชาอาหารทั่วไปนั้นไม่มีประโยชน์อันใดสำหรับผู้ที่หลุดพ้นจากกายเนื้ออย่างเซียนเทพเจ้าหรือผี นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นว่ามีคนบูชาอาจารย์บรรพบุรุษด้วยน้ำแกง ดูถ้าเจ้าศิษย์หลานจะขาดความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการฝึกฝนเสียมากเยี่ยวส่ายหัวก่อนจะมองไปยังน้ำแกงถ้วยนั้นอีกรอบร่างกายกลายเป็นแสงสว่างสีขาวก่อนจะหายเข้าไปในป้ายบนโต๊ะบูชานั้น ชั้นบนสุดของเจดีย์กลับสู่ความสงบ ห้านาทีให้หลัง พรึบร่างขาวปรากฏที่หน้าโต๊ะอีกครั้งจ้องมองไปยังน้ำแกงที่อยู่บนโต๊ะถึงแม้จะเป็นอาหารทั่วไปแต่เหมือนว่าจะหอมอยู่นะเสียดายที่ไม่มีประโยชน์ แสงขาวนั้นหายไปอีกรอบ อีกห้านาทีให้หลัง พรึบร่างขาวปรากฏอีกครั้งยังคงจ้องมองไปยังน้ำแกงที่อยู่บนโต๊ะหอมก็หอมอยู่แต่อาหารทั่วไปก็คืออาหารทั่วไปเขาไม่ใช่ร่างธรรมดารสชาติคงไม่อร่อยไปถึงไหนหรอกอย่างน้อยไม่อร่อยเท่าพลังลมปราณ ดังนั้นแสงขาวนั้นหายไปอีกรอบ อีกอีกอีกห้านาทีให้หลัง พรึบร่างขาวปรากฏตัวอีกอีกครั้งอืมดูเหมือนจะเย็นไปแล้วแต่ยังไงก็เป็นสิ่งที่ศิษย์หลานตัวน้อยตั้งใจเอามาให้หรือว่าลองหน่อย เขาหมุนมือทันใดนั้นบนมือก็ปรากฏช้อนคันเล็กๆลองทานหนึ่งคำก่อนที่จะตะลึงงัน แววตาฉายแววแพรวๆระยิบระยับ หอมหอมมากเลย นาทีถัดมาบนมือปรากฏแสงสีขาวแวบหนึ่งช้อนเล็กนั้นกลายเป็นช้อนขนาดเท่าครึ่งฝ่ามือจากนั้นหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนอีกหนึ่งช้อน หอมมากหอมมากหอมมากมาก เขาตัดสินใจแล้วนางเป็นศิษย์หลานที่สมควรแก่การอบรม อืมจากวันนี้เป็นต้นไป ดังนั้นอวินเจียวที่ใช้เวลาครึ่งวันเช้าซ่อมรอยร้าวบนผนังอย่างยากลำบากกลับห้องก็เห็นคนที่สวมชุดขาวราวกับหิมะกำลังนั่งตัวตรงอยู่ที่โต๊ะพอเห็นนางเดินเข้าห้อง ดวงตาก็จับจ้องไปที่นางสีหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งขรึมจริงจัง หากไม่ใช่ว่าด้านหน้าไม่ได้วางถ้วยเปล่าขนาดใหญ่เท่าอ่างล้างหน้าอวินเจียวมีความรู้สึกว่าถูกอาจารย์มาเยี่ยมบ้านอย่างกระทันหันเพียงแต่คนเรียนเก่งอย่างนางไม่เคยกลัวการที่อาจารย์มาเยี่ยมบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นนางจึงตะลึงไปชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเรียกอย่างไม่มั่นใจท่านอาจารย์ปู่ อืมเยี่ยวพยักหน้าสีหน้ายิ่งเคร่งขรึมมากกว่าเดิมข้าเข้าใจคำถามที่เจ้าสงสัยแล้ว คำถามเหล่านั้นล้วนไม่ได้ยากอะไร ถึงแม้ข้าจะไม่พูด แต่เจ้าก็จะเข้าใจเองเมื่อเจ้าเริ่มฝึกฝนอย่างจริงจังเห็นแก่ที่เจ้าเพิ่งเริ่มเข้าทางเต๋าอีกทั้งยังมีจิตใจใฝ่รู้ข้าเลยมาไขข้อข้องใจให้เจ้าเป็นกรณีพิเศษ อวินเจียวท่านไม่ใช่มาคืนถ้วยเหรอ แต่พอคิดถึงคำถามของตัวเองเมื่อหลายวันมานี้อวินเจียวก็มองข้ามถ้วยเปล่าบนโต๊ะไปแล้วเปลี่ยนท่าทีเป็นนักเรียนที่ดีออกมาก่อนจะเอ่ยถามด้วยความเกรงใจขอบคุณท่านอาจารย์ปู่หวังอาจารย์ปู่ช่วยชี้แนะ เจ้ามาตรงนี้เยี่ยวชี้ไปที่เก้าอี้ข้างตัวอวินเจียวรีบเดินเข้าไปนั่งกำลังจะเอ่ยถามก็เห็นเขายกมือขึ้นแต่เบาๆที่บริเวณหว่างคิ้วของนาง นางปิดตาลงทันทีนาทีถัดมารู้สึกถึงมีพลังเย็นสดชื่นหลั่งไหลเข้าร่างกายวิ่งตามหลอดเลือดไปยังแขนขาทั้งสี่และกระดูกทั่วร่างกายสุดท้ายหยุดอยู่ที่จุดตันเถียนทันใดนั้นรู้สึกร่างกายอบอุ่นขึ้นทันที อีกทั้งก็ผ่อนคลายลงไม่น้อยราวกับว่าระบบรับรู้ความรู้สึกถูกขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่า ข้างหน้าปรากฏแสงสว่างดวงน้อยหลายกลายสีกำลังลอยอย่างกระจัดกระจายอยู่รอบๆเพียงแค่เท่านี้ นางก็รู้ในทันทีว่ามันคืออะไร พลังลมปราณ